สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจำพลังบวกร้อยล้านชัยชาญข้ามมงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรวอกพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก มารับชมในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจกันได้เลยนะครับ เรื่องแรกที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวปีวอกปีลิงในช่วงนี้ก็คือชาวลิงมีทักษะ skill ที่ดีในองค์ความรู้ ต่างๆนะครับเรียกได้ว่าองค์ความรู้ใดๆก็ตามที่ชาวลิงมีเนี่ย มันจะซึมเข้าไปในจิตใจนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเนื้อเดียวกับจิตใจเลยก็ว่าได้แบบหลับตาก็ยังเก็บมาฝันนะครับยังจำสูตรความรู้ได้อย่างแม่นยำอีกด้วย ในมุมตัวตนของชาวปีวอกถือว่าชาวลิงในช่วงเวลานี้ เป็นคนที่แสดงออกแบบสุขุม ไว้ตัว กดดันง่ายมีเรื่องวิตกกังวล บ่อยๆแต่ว่ารู้คุณค่าของการทำงานและขยันทำงานเป็นอย่างยิ่งขยันหาเงินเป็นอย่างยิ่ง เก่งงานฝีมือมีความสามารถในการที่ทำงานละเอียดละเอียดสูงๆได้ดีมากๆอีกด้วย ในมุมการงานการงานของชาวลิงชาวลิงนั้นนะครับมักจะมีฝีมือในเรื่องของงานที่มีความละเอียดสูงๆนะครับการงานของคุณเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่คุณทำอยู่เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตนของคุณนะครับซึ่งคุณทำได้ดีเหลือเกินนะครับและชาววอกเนี่ยมักจะมีฝีไม้ลายมือมีสูตรลับของตัวเองนะครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นสูตรลับที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ ถ่ายทอดมาจากรุ่นทวดรุ่นคุณปู่รุ่นคุณย่ารุ่นคุณยายนะครับจากบรรพบุรุษและมักจะมีความชัดเจน และมักจะมีความชัดเจนในงานแบบเฉพาะตัวคุณจึงมักจะเอาชนะคู่แข่ง และสร้างความแตกต่างในตัวสินค้าหรือตัวบริการได้เป็นอย่างดีได้อย่างง่ายดายอีกด้วย ในมุมการเงินของชาวปีวอกชาวปีวอกนั้นนะครับมักจะมีปัญหาเยอะ ในงานที่ทำกับหุ้นส่วนนะครับทำกับญาติเนี่ยไม่ค่อยจะมีความสุขนักนะครับมีปัญหาเล็กๆน้อยๆโดยตลอดนะครับเช่นเงินเบิกจ่ายไม่ตรงกับยอดจริงนะครับเพราะว่าสะเพร่าไม่รอบคอบหรือด้วยเจตนาไม่ดีก็แล้วแต่นะครับ ล้วนส่งผลให้การ เงินนะครับที่ทำกับหุ้นส่วนทำกับคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยจะ smooth นักนะครับฉะนั้นควรจะทำบัญชีรายรับรายจ่าย วางระบบทางการเงินให้ดีให้มันมีมาตรฐานจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดอีกด้วย ส่วนเรื่องของเงินสดในมือนั้นนะครับของชาววอกชาวลิงนั้นไม่ค่อยจะดีนักมีปัญหามากมักจะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังนะครับ แต่ยังดีที่เงินเครดิตเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยถือว่าตรงนี้ยังดีอยู่นะครับเงินจากการทำงานยังมีความแข็งแกร่งยังไปได้นะครับด้วยทักษะฝีมือที่มีเอกลักษณ์ของคุณเป็นสำคัญนั่นเอง ในมุมความรักความรักของชาวปีวอกในช่วงนี้ คุณสามารถที่จะมัดใจคุณแฟนได้ด้วยสูตรลับเรื่องของความงาม สูตรลับจากเสน่ห์ปลายจวัก สูตรลับที่ดูแลตัวเองดี ผิวพรรณดีนะครับเอาใจใส่ในตัวเอง และดูแลครอบครัวแบบดีทุกระเบียบนิ้วนั่นเองนะครับ คุณบริการ take care คนรักคนรอบข้างได้เก่งมากๆอีกด้วยนะครับ ความรักคุณจึงไปได้ดีเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ แม้ความรักจะมีอาการเขาเรียกว่าออกนอกลู่นอกทางบ้าง เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ แต่คุณก็มีเทคนิคโน้มน้าวเอาใจนะครับ เพื่อให้กลับมาอยู่ในลู่ในทาง ในร่องในรอยได้ไม่ยากเลยนะครับ ในมุมบทสรุปของชาวปีวอกในช่วงเวลานี้ ลิงถูกขังนะครับ หากทำราชการเนี่ยถือว่าพอเอาตัวรอดได้นะครับ อาชีพพวกทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรวอกนะครับ พยากรณ์ช่วง ยี่สิบสาม เมษายนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ